ปกติที่ผ่านมาที่ได้ยินถ้าต้องไปฟอกฟันขาวอะไรเงี้ยมันจะเป็นเหมือนกับเคมีแล้วก็รู้สึกว่ากลัวอาจจะทำให้มีการเสียวฟันหรืออะไรที่เคยได้ยินมาแต่ว่าพอเป็นตัวเนี้ยค่ะหนึ่งสามารถทำได้เองที่บ้านสองเห็นว่าเป็นออร์แกนิกหมดเลยคือไม่ได้มีอันตรายอะไรถ้าเผลอกลืนเข้าไปยังไม่อันตรายเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำง่ายมากก็คือเขาก็จะมีแบบแผง mouth guard มาให้แล้วเราก็บีบเจลลงไปแล้วก็แบบกัดทิ้งไว้แบบแค่15นาทีก็คือทำไปแล้วก็แบบทำงานไปดูทีวีไปแป๊บเดียวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พอใช้อย่างต่อเนื่องไปแค่ประมาณ 7 วันก็จะเริ่มแบบเห็นแล้วว่าแบบสีฟันก็จะขาวขึ้นแบบเป็นธรรมชาติแบบเป็นธรรมชาตินี่คือสำคัญมากแบบไม่โอเวอร์ไม่ดูหลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำต่อเนื่องไปทุกๆวันก็ได้โดยไม่มีอันตรายอะไรค่ะ